สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับ หรือว่าหาเงินเติมมือถือของเรานะครับ ทุกคนมีทุกค่ายเลยนะครับ จากแอปตัวนี้นั่นเองนะครับ เป็นแอปนะครับผมเก็บคะแนนเหรียญนะครับ ทุกคนกดเก็บเหรียญตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับทุกคนเหรียญมันจะรวมเป็นเงินให้กับเราด้านบนตรงนี้เราสามารถเอาไปถอนเงินได้นะครับ ก็จะเติมเงินเข้ามือถือของเราก็ได้ด้วยนะครับ ทุกคนหรือว่าเราจะเข้ามานะครับ ผมทำภารกิจตรงนี้นะครับ เป็นภารกิจดาวน์โหลดแอปนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญแบบโคตรเยอะนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้รีบมาทำเลยนะครับ กดรับเหรียญตรงนี้ได้ทั้งวันเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับเหรียญมันก็จะรวมให้กับเราด้านบนตลอดทั้งวันได้เลยนะ นี่นะครับทุกคนกดได้เลย แต่ที่ผมแนะนำที่สุดเลยก็คือการเข้ามาทำภารกิจดาวน์โหลดแอปตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่นะครับ มันจะได้รับเหรียญโคตรเยอะนะครับ แต่ละแอปนะครับได้เป็นหมื่นๆเหรียญเลยนะครับ เอาเหรียญที่เราได้มานะครับ ผมมาถอนหรือว่ามาเติมเงินนะครับ ผมมือถือตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดกันก่อนนะครับ
สำหรับวิธีดาวน์โหลดนะครับทุกคนกดเข้ามาที่คำอธิบายจะเห็นลิงก์2ลิงก์นี้นะครับทุกคนดาวน์โหลดลิงก์ไหนก็ได้นะครับใครที่โหลดลิงก์แรกไม่ได้ก็สามารถโหลดลิงก์ที่ 2 ได้นะครับทุกคนก็มันจะพาเราเข้าไปที่ดาวน์โหลดที่ Google Play Store นะครับไม่ใช่แอปหลอกลวงนะครับผมตรวจสอบมาแล้วนั่นเองนะครับแอปมีชื่อว่า GoGoCash นะครับสามารถเข้ามาดูรีวิวได้เลยนะครับ
พอเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถนะครับผมกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมมันจะเป็นการเปิดหีบสมบัตินั่นเองนะครับ ผมกดไปเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ผมก็จะเป็นการนะครับ ผมทำภารกิจนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกแบบละเอียดนะครับ กดกลับมานะครับ ผมแล้วก็มากดตรงนี้นะครับ ทุกคนหน้าฉันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็มากดตรงนี้นะครับ ลงชื่อเข้าใช้นะครับทุกคนตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับ ก็สามารถนะครับผมลงชื่อเข้าใช้นะครับด้วย Google ได้เลยนะครับผมหลังจากที่เราลงชื่อเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นบัญชีของเราแล้วนะครับ เรายังได้รางวัลนะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมมาอีก 500 เหรียญคะแนนด้วยนะครับ สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามากดที่ป้อนรหัสเชิญของคุณนะครับ ทุกคนตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็นการนะครับผมใส่รหัสเชิญเราจะได้รับเหรียญอยู่ที่ 1,500 เหรียญเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนก็ใส่โค้ดไปตามนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับ FDD 2C แล้วก็ W นั่นเองนะครับผมใส่ไปตามนี้นะครับ FDD 2C W นะครับเราจะได้มาอยู่ที่ 1,500 เหรียญเลยนะครับเหรียญเอาไปแลกเป็นเงินได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับกดตรงนี้นะครับผมปุ่มสีเขียวไปเลยนะครับผมเราก็จะได้รับเหรียญมาทันทีที่ใส่เลยนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับสามารถนะครับผมกดเข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับผมเพื่อเลือกภาษาของเราได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเก็บสะสมหาเหรียญนะครับผมเพื่อแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet นะครับเหรียญนะครับสามารถกดรับตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่นะครับต้องกดรับเหรียญนะครับผมปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็รับได้เช่นกันนะครับวิธีการนะครับผมก็คือกดไปเลยแบบนี้นะครับเหรียญมันก็จะรวมนะครับผมให้กับเราอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับสามารถดูได้เลยนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นภารกิจให้เราทำต่างๆนะครับ ทุกคนกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ จะมีนะครับผมพวกเช็คอินรายวันนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ เพียงแค่กดเช็คอินทุกวันนะครับ ได้รับเหรียญตามนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นภารกิจประจำวันนะครับ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ทุกคน ถ้าเราทำนะครับผมจนครบนะครับ เราจะได้อยู่ที่ 10 บาทต่อวันเลยนะครับ มันจะเป็นภารกิจนะครับผมทำการดาวน์โหลดแอปนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับผมจะเป็นการจับรางวัลนะครับ สามารถนะครับผมเข้ามาจับรางวัลได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับทุกคนรางวัลใหญ่นะครับสำหรับรางวัลใหญ่นะครับผมเราต้องคลิกเพื่อเร่งตรงนี้นะครับ และถ้านะครับผมตรงนี้นะครับผมครบจำนวนนะครับผมที่เขากำหนดไว้นะครับผมที่เขาบอกนะครับ เราก็สามารถนะครับผมแลกถอนออกมาได้นะครับ มันจะอยู่ที่ตรงนี้นี่เองนะครับสำหรับตรงนี้อาจจะเป็นสายเชิญเพื่อนนะครับผมที่ทำนั่นเองนะครับ ส่วนนะครับทุกคนอันที่2นะครับผมด้านที่2ถัดมานะครับ นี่นะครับทุกคนสำหรับพวกนี้นะครับจะเป็นนะครับผมภารกิจให้เราทำเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอนะครับผมหรือว่าเชิญนะครับ หรือว่าป้อนรหัสเชิญผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับป้อนรหัสเชิญนะครับ สามารถนะครับผมใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผม FDD2CW นะครับเราจะได้รับเหรียญมาอยู่ที่ 1,500 เหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับผมไม่บังคับนะครับ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าใส่เราก็จะได้รับเหรียญมา เพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะครับ ทุกคน แล้วก็นะครับผมจะมีการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปต่างๆ หรือว่าภารกิจที่เขาขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับ สามารถทำได้นะครับ เหรียญที่เราได้ก็ตามนี้เลยนะครับ ผมเขาก็เขียนบอกอยู่นะครับ เดี๋ยวสำหรับวิธีการทำภารกิจตรงนี้นะครับ ดูให้จบเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ แล้วถัดไปนะครับผมก็จะมาบอกวิธีการทำภารกิจเก็บสะสมเหรียญคะแนนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมสามารถกดรับเหรียญตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ได้นะครับ ทุกคนก็กดรับแบบนี้นะครับ เหรียญนะครับผมมันก็จะรวมเป็นเงินให้กับเราด้านบนตรงนี้นะครับ ผมเราสามารถดูได้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีนะครับผมการเช็คอินประจำวันนะครับ ถ้าเราเข้ามาเล่นแอปนะครับ ผมเข้ามาเช็คอินแต่ละวันนะครับ เราก็จะได้เหรียญตามนี้เลยนะครับ ผมก็สามารถนะครับผมเข้ามาทำภารกิจได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมก็เป็นภารกิจรายวันนะครับ เราสามารถนะครับผมรับได้อยู่ที่ 10 บาทนะครับ ถ้าเราทำภารกิจจนครบนะครับ เป็นภารกิจดาวน์โหลดแอปทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดสำหรับวิธีการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปดูให้จบนะครับ แล้วก็จะมีการจับรางวัลนะครับ สามารถนะครับผมมาหมุนรางวัลตรงนี้ได้นะครับ จะได้รับเหรียญด้วยนะครับ แล้วสำหรับตรงนี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมของทางเขานะครับ สามารถนะครับผมเข้ามาเชิญเพื่อนนะครับ เราจะได้รับสิทธิ์คลิกเพื่อเร่งนะครับ แล้วถ้าตรงตามนะครับผมจำนวนครบตรงนี้นะครับ ผมตามที่เขากำหนด เราสามารถถอนออกมาได้นั่นเองนะครับผมสำหรับวิธีการทำนะครับ ผมต้องไปเชิญเพื่อนมาเล่นแอปของเขาประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจต่างๆ ตรงนี้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับผมหรือว่าป้อนรหัสเชิญนะครับ ผมตรงนี้ใครยังไม่ใส่ก็สามารถใส่ไปตามนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ ผมนี่นะครับ FDD2CW เราจะได้มาอยู่ที่ 1,500 คะแนนเหรียญเก็บสะสมได้นะครับ แล้วก็จะมีภารกิจดาวน์โหลดนะครับผมแอปต่างๆ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมสอนแบบละเอียดนะครับ ผมดูให้จบนะครับ
มีของขวัญผู้ใช้ใหม่นะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่ก็คือคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นแอปตัวนี้นั่นเองนะครับภายใน 7 วันนะครับเราจะได้รับเหรียญเยอะกว่าปกตินั่นเองนะครับสามารถมากดรับได้ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับก็จะสังเกตนะครับเราจะได้รับเหรียญเยอะกว่าปกติ เพราะว่ามันเป็นนะครับผมตัวช่วยผู้ใช้ใหม่นะครับผมให้เราเก็บสะสม เหรียญได้เยอะยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะเก็บไปถอนเงินนั่นเองนะครับภายใน 7 วันเท่านั้นนะครับผมเขามีให้แค่ 7 วันนะครับทุกคน
ส่วนหน้าที่2นะครับผมมันก็จะเป็นวิดีโอนะครับ นี่นะครับผมเราก็สามารถนะครับผมเข้ามาดูได้นะครับว่าเราจะดูอะไรนะครับผมอย่างเช่นนะครับผมเราจะดูเป็น ROV นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วถ้าสังเกตเห็นนะครับผมเหรียญตรงนี้นะครับมันจะเป็นเต็มวงกลมนะครับถ้าเต็มเมื่อไหร่เราก็จะได้รับเหรียญนะครับผมแล้วก็เหรียญคะแนนเราก็จะบอกเขาก็จะบอกอยู่นะครับผมว่าเราดูเท่าไหร่เราจะได้กี่เหรียญคะแนนประมาณนี้นั่นเองนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับส่วนหน้าที่3นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับ
แล้วสำหรับวิธีการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกแบบละเอียดเลยนั่นเองนะครับอย่างแรกนะครับทุกคนต้องเป็นแอปที่เราไม่เคยดาวน์โหลดมาก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับอย่างเช่นนะครับผมแนะนำเป็นแอปตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนเขาก็เขียนบอกอยู่นะครับผมว่าทำยังไงนะครับลงทะเบียนในบัญชีใหม่แล้วก็เปิดใช้แอปของเขาแบบไม่กี่นาทีนะครับสามารถกดรับนะครับผมปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะพาเราเข้ามานะครับผมใน Play Store เราก็กดติดตั้งตรงนี้ไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็เข้ามาเล่นนะครับผมเกมในแอปของเขาประมาณสัก3นาทีถึง5นาทีประมาณนี้นะครับจับเวลาได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ลองนะครับผมเข้ามานะครับลงทะเบียนนะครับผมในแอปของเขานะครับผมกดตั้งค่านะครับแล้วก็มาลงทะเบียนได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ลงทะเบียนด้วยอีเมลหรือ Facebook เสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็กลับมาที่แอปหาเงินของเรานะครับ หลังจากที่เรากลับเข้ามาในแอปหาเงินของเราแล้วนะครับทุกคนถ้าภารกิจมันหายไปนะครับผมแสดงว่าเราทำสำเร็จแล้วนะครับเราก็สามารถนะครับผมมาถอนเงินได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับการถอนเงินขั้นต่ำ10 บาทนะครับสูงสุดก็คือ200 บาทนั่นเองนะครับมีแค่นี้เองนะครับผมสำหรับวิธีการหาเงินนะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนนะครับผมดูให้จบจะได้เข้าใจนั่นเองนะครับใครสงสัยอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ